นี่เป็นด้านหมึกสดๆครับ
สดๆครับโลละร้อยห้าสิบบาทเอง
ครับอ๋อถูกจังเลย กุ้งครับ
ของทะเลสดๆเลยครับ
ครับผม จานละร้อยครับ พอกินครับ กุ้งสดปลาหมึก ไปตั้งหลายตัวครับร้อยเดียว สามสิบกลีบ มานะครับผมตลาดนัดวัน อังคารครับหนองหัวฟานครับโดนัทเจ้าเก่าเจอกันอีกแล้วเรา
มาอีกแล้วครับวันนี้สดๆใหม่ๆมาอีกแล้วครับ
ครับ ครับ
เจ้าประจำครับ
อืม
สดใหม่ทุกวันครับผม
ครับ มีใหม่ๆมาโอ้ดูว่าน่ากินเลย โดนัท แหนม ปลากายทอดยังครับ ทอดมัน น่ากินมากครับผัก สมุนผักดอง พี่น้องเดินเยอะครับผม กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งมันปิ้ง สวัสดีครับ ครับไก่สดๆครับ ลูกสาว ขอบคุณครับ
มันค่ะพันนี่ทักมันนะคะ
ครับ โอ้ฝักทองมาเองไงนาง
มาเองขายนี่เนี่ย
มาเองเลยขายเองขายเป็นหน่วยนี่ลูกขายไงนี่
ขายเป็นหน่วย
ขายเป็นหน่วยนางเอาด้วย
เท่าไหร่
นี่ น่ากินมากครับเอาไปทำฟักทอง
หน่วยอย่างเงี้ยลูกละสิบบาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
ลูกละสิบบาท
สิบบาท
มันไหม
สิบบาท
มันค่ะบึ้งการ
มันสิบ
เอาเจ้าสองเลือกให้เจ้าสองลูกเอามันมันเด็ด
อันนี้ทำไม
ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว อันนี้ก็ ผักแตงกวาครับ เขือ มะม่วง แก้วขมิ้นสตรอเบอรี่ครับ น่ากินมากครับ พุทราน้ำนม แก้วมังกร โอ้ กินครับยำเอง ยำฟรี น่ากินมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ร้อนๆ ครับ มานะครับมีโอกาสก็มานะครับตลาดหนองหัวฟานครับ บาร์บีคิวย่าง อ่า อันนี้แมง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 
ซอนแมงซอน
แมงซอน
ดักแด้จิ้งหรีด
ดักแด้จิ้งหรีด อืม ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว ด้านแกงจืดครับ หมูเด้ง ร้อนจวดครับน่ากินมาก เนี่ยถุงละยี่สิบครับ อืม น้ำพริกกะปิ โอ้โห ซูชิร้อยหน้าครับน่ากินมาก มีหลายหน้าครับ มีโอกาสก็มานะครับตลาดนัดหนองหัวฟานวันอังคารครับ ถ่ายคลิปหนูเลือกเลยเลือกเลย เพราะเราน่ากินมากนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตาอี๊ดพาเที่ยว ขอบคุณครับ แกงแกงครับเสร็จแล้ว โอ้น่ากินมากครับแกงสำเร็จ พี่น้องก็เริ่มเดินเยอะครับ นี่กุ้งเต้น สดครับ น่ากินมากครับ ถุงอะไร
สามสิบค่ะ
สามสิบบาทครับ ดิ้นดาวดาว พี่น้องเริ่มเดินเยอะครับ ตลาดนัดวันอังคารครับ สินค้าเรามีเยอะแยะมากมาย
บอกกับเธอ ว่าน่ารัก ว่าเธอสวย
อ่าครับตอนนี้ โยเกิร์ตครับสเลอร์ปี้ครับ อ่าขายไม่ทันแล้วครับตอนนี้ ตักไม่ทันแล้วตักไม่ทันแล้ว ใส่กอก็ย่างไม่ทันแล้วครับ พี่น้องเริ่มเดินเยอะครับ ตลาดนัดวันอังคารนะครับผม สินค้าเรามีเยอะแยะมากมายใส่กอก็ย่างไม่ทันแล้ว ใส่กรอกไม่หวานไม่เอาตังค์นี่ฉันก็ว่า หมูสดครับหมูสดร้อยเจ็ดสิบครับ นี่ เนื้อสันอย่างดีครับ ร้อยเจ็ดสิบบาท พี่น้องเดินเยอะครับ
อ๋อเราซื้อน้ำอยู่น้ำ
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตาอี๊ดพาเที่ยว เนื้อครับเนื้อสดๆ ขายดีมากครับไก่สด ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตาอี๊ดพาเที่ยวขอบคุณครับ ตลาดนัดหนองหัวฟานครับผมวันอังคารครับ
สิบห้าบาทเขาขายจะสิบบาท กว่าดี เดี๋ยวก็เด้อหัวกัน
พี่น้องเดินเยอะครับวันนี้ ผักบ้านครับ ผักบ้านสดๆครับ เท่าไรฮะ
สี่สิบบาท มาคนเดียวน่ะ ฮะ มาคนเดียวน่ะ
อ่าพี่
เอ้าว่าไม่ได้หายคือกัน
ได้อะไรมาขายดึง
ได้ถั่วจ้า
ตัวนี่หมดแดงไม่มีนี่
ร้อยสามสิบจ้ะแม่
กุ้งสดๆครับ
สดๆเลยครับ
จานละร้อย ไม่ได้มาถ่ายเลยมัวแต่ขายของ <laughs> ครับร้อยเดียวครับตัวใหญ่ๆครับ กุ้งตัวใหญ่ๆครับร้อยเดียวปลาหมึกก็ตัวใหญ่ๆครับ สองร้อยแปดสิบบาท นี่สองร้อยสี่สิบเองครับ สดๆเลยครับน่ากินมาก แต่น้ำจิ้ม พี่น้องเดินเยอะครับ ยำปูม้าครับ น่ากินครับผม เครื่องเคียงครับ ดูนะครับตลาดนัดวันอังคารครับผม หนองหัวฟาน ขนมจีนครับหมดแล้ว
เอา
โอ้ไม่ได้มาถ่ายจะหมดแล้วเนี่ย
เอาชุดหนึ่ง ค่ะ
ครับ มัวแต่เพลินไม่ได้มาถ่ายที่มืด วันอังคารนะครับตลาดนัดหนองหัวฟาน ลูกชิ้นครับห้าบาทหมึกสิบบาทครับ
ไปค่ะ
หุยห้วนร่อนจวด กับข้าวครับกับข้าว โอ้ สวัสดีครับพ่อค้า โอ้ทอนตังไม่ทันแล้วเหรอ ขายดีจริงๆครับกับข้าวครับผม กับข้าวครับ สดๆใหม่ๆร้อนๆครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว กุ้ยช่ายครับทอดเมืองย่า แซนด์วิชทอดครับฝั่งนี้ มีหลายหน้าครับ
หลายหน้าจ้าที่ละสิบบาทจ้า
ครับน่ากินมากครับเอาเลยครับเรียกเลย ซูชิจะหมดแล้วครับเนี่ย โอ้ไม่ได้มาถ่ายจนทั้งนู้นก็จนคือกัน ครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว
รู้
ผัก
ฉันเสียน้ำใจเธอมันแค่ไหน ทั้งที่เพียงแค่สนใจความมั่นใจมันลอยไปสุดสา
ขนมจีบครับ ปอเปี๊ยะทอด
ยตา ใจ
ครับขาหมูพะโล้ร้อนๆครับ
ติดทำไม่รู้ใจ
โอ้มดอะไรหนู
จำติดกันจะรักเธออยู่
เอานั้นให้หน่อย ครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว
ทั้งที่รู้ว่าเขาใจยังรัก
ต่อเลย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 เออ ไรเดอร์ครับวันอังคารครับ เด็กเยอะครับวันอังคารนะครับ มีโอกาสก็พาลูกพาหลานมาเล่นนะครับ มาเยอะครับ ธนาคารหนองหัวฟานนะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยวขอบคุณมากครับ